สวัสดีครับ จากร้าน Fixcamera วันนี้จะมาคุยเรื่องกล้องฟิล์ม รุ่นเก่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมของนักเล่นกล้องฟิล์มในยุคนี้เลย Konica C สามสิบห้า ถือว่าเป็นกล้องในระดับ Point and Shoot กล้อง Compact ที่เป็นจุดเริ่มต้นของ Compact Auto Focus ในยุคสมัยถัดมา ตัวนี้เป็นต้นแบบเลย แล้วก็ได้รับความนิยมเยอะมาก ปัจจุบันนี้ยังมีให้เล่นกันอีกเยอะเลย หลายท่านอาจจะสับสนอาจจะงงๆ ทำไมราคามันต่างกัน แต่ละรุ่นหน้าตามันไม่เหมือนกัน C สามสิบห้า เนี่ยเขาออกมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกเลยปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ต่อมาในปี หกแปด เนี่ยเขาก็ออกมาเป็นตัวนี้ จะสังเกตเห็นเขามีคำว่า flashmatic ตัวนี้ ก็คือมี Hot Shoe ที่เป็นระบบอัตโนมัติพอเสียบเข้าไปแล้วก็จะทำงานสัมพันธ์กับระบบแฟลชซึ่งนับว่าทันสมัยที่สุดแล้วในสมัยนั้น ตั้งตาม guide number แฟลช guide number เจ็ด guide number สิบสี่ ยี่สิบแปด ห้าสิบห้า ซึ่ง คนที่เล่นกล้องระดับนี้จะไม่ใช้ guide number แฟลชสูงเกินนี้ละ เกิน ยี่สิบแปด นี่ก็หายากมากแล้ว ส่วนมากจะเป็น สิบสี่ เท่านั้นเอง แล้วก็มี ระบบ automatic แบบโปรแกรมเลยนะฮะ ทันสมัยมากเลยตัวนี้ เป็น auto แบบ auto ทั้งรูรับแสง ทั้ง shutter speed ให้ในตัวเองเรียบร้อยเลย C สามสิบห้า Flashmatic ก็จะมีสเปคคร่าวๆประมาณนี้ก็คือใช้เลนส์ Hexanon สามสิบแปด มม ของ Konica เลย เอฟ สองจุดแปด ตั้งค่า เอ เอส เอ ได้ตั้งแต่ต่ำสุดเลยนะครับ ยี่สิบห้า จนถึงสูงสุดเลยที่ สี่ร้อย เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกล้องในระดับ Point and Shoot นี่เหมือนกันก็คือเขาจะไม่ ใช้ฟิล์มที่มัน เอ เอส เอ มากมายอะไรเกินกว่านี้ไปเท่าไหร่นัก แล้วก็ใช้เซลล์วัดแสงแบบแคดเมียมซัลไฟด์เซลล์ ซี ดี เอส ตัวที่เป็น สามสิบห้า flashmatic เนี่ยก็จะใช้ชัตเตอร์ของโคบอลต์ใช้แบตเตอรี่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ก้อนเดียว ช่องแบตเตอรี่เนี่ยเป็นพลาสติกใส่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ก้อนเดียวเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะทันสมัยมาแล้วนะฮะ ใช้ แอล อาร์ สี่สิบสี่ แล้วไม่ต้องมาดัดแปลงไม่ต้องมาอะไรเลยขั้วบวกจะอยู่ ด้านข้างขั้วลบอยู่ตรงกลาง ต้องมีแบตเตอรี่ถึงจะทำงานในระบบอัตโนมัติได้ มีเข็มวัดแสงภายใน ตัวนี้จะมี rangefinder นะตัว C สามสิบห้า flashmatic แต่พอมาอีกปีหนึ่งปี หนึ่งเก้าหกแปด เขาออกรุ่นอีกรุ่นหนึ่งมา ดูดูไปสองรุ่นเลยแล้วกันนะครับ พร้อมๆกัน พอปี หกแปด เขาก็ออกรุ่นรุ่นประหยัดขึ้นมาเป็นรุ่น E and L หรือในอเมริกา มักจะใช้ชื่อรุ่นว่า Konica C สามสิบห้า V ใช้เลนส์ตัวเดียวกัน เลนส์สามสิบแปด สองจุดแปด เหมือนกัน เอ เอส เอ ตั้งได้เท่ากัน ยี่สิบห้าถึงสี่ร้อย เหมือนกัน แต่ว่าตรงวงแหวนล็อกเลนส์ด้านหน้า อันนี้เป็นอลูมิเนียม อันนี้เป็นพลาสติก นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เลนส์นี้สลับสับเปลี่ยนใช้กันได้เลย ตัวนี้ไม่มี rangefinder ช่องมองภาพเป็น Albada เป็น Optical Viewfinder เฉยๆ แล้วก็ใช้โฟกัสแบบ zone focus เป็นโซนอย่างนี้ ใกล้ ใกล้ก็คือถ่าย headshot เลย หนึ่งจุดห้า เมตร นี่ก็คือภาพคน สองคน สามคนอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ สาม เมตร อันนี้ก็ Infinity ตั้งแบบนี้เลย แล้วก็มี Auto Mode Auto Mode กับ Flash Mode นะครับ Flash Mode ก็มีให้เลือกตามนี้ ใช้แฟลชในระยะใกล้ ใช้แฟลชในระยะไกลอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นรูปสีส้มนี่ แต่ส่วนมากถ้าถ่าย Daylight ถ่ายกลางวันก็ตั้งที่ Auto ก็จะตั้ง speed ตั้งชัตเตอร์ ตั้งรูรับแสงให้แบบโปรแกรมเหมือนกันในช่องมองนะครับ เดี๋ยวจะมีแทรกภาพภายในช่องมองของทั้งสองรุ่นนี้ให้ดู ตัวนี้ไม่มี rangefinder นะครับ ใช้กะระยะด้วย zone focus แบบนี้ ตัวนี้มี rangefinder จะมองเข้าไปในช่องมองภาพจะเห็นจุดสีเหลืองตรงกลางแล้วนะ ก็จะเป็นภาพทับซ้อนกันเมื่อโฟกัสได้ระดับชัดเจนสำหรับภาพนี้จะเป็นภายในช่องมองของ Konica C สามสิบห้า E and L รุ่นประหยัดจะไม่มี rangefinder เข้ามาแล้ว มองเห็นค่าแสงแบบเห็นเป็น F เป็น Shutter Speed เหมือนกัน แล้วก็ทางมุมขวาล่างเนี่ยจะมีช่องหน้าต่างเป็นสามเหลี่ยม สังเกตทางขวาล่าง มองเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ที่โหมด A หรือว่าโหมด Flash แล้วก็โฟกัสอยู่ที่ตำแหน่งไหน ที่หน้าต่างเนี่ยทำให้เรามองเห็นฟังก์ชันเห็นโหมดของกล้องที่เราตั้งอยู่หมดเลย ดูผ่านตัวนี้ได้เลยครับ ใช้หลักการง่ายๆ simple มากประหยัด แต่ว่าได้ผลพอๆกันแหละครับ ถนัดแล้วคุ้นเคยแล้วเนี่ย บางทีจะเร็วกว่า rangefinder ด้วยซ้ำไป ภายในช่องมองของ Konica C สามสิบห้า Flashmatic จะมีไอคอนรูปแฟลชเวลาใช้แฟลชด้านขวานี่จะเป็นแถบบอกค่า Shutter Speed กับรูรับแสงที่กล้องเขาจัดให้เราในเวลานั้น ตรงกลางเนี่ยจะมี rangefinder สี่เหลี่ยมสีเหลือง ปรับให้ภาพทับซ้อนกันตรงนี้ใช้ได้เลย อันนี้ก็คือของ Konica C สามสิบห้า Flashmatic นอกนั้นก็จะเหมือนกันใช้ hot shoe เหมือนกัน แต่ตัว สามสิบห้า Flashmatic เนี่ยจะมีรูเสียบสาย synchronize มาให้ด้วย ซึ่งรุ่นประหยัดแน่นอนไม่มี ส่วนฝาหลังอะไรก็เหมือนเหมือนกันนะฮะ มีโฆษณาฟิล์มซากุระ ไม่มีอะไรแตกต่าง ในส่วนของฝาหลัง เรียกว่าใช้อะไหล่ทดแทนเปลี่ยนกันได้เลย รุ่นประหยัดเนี่ยนะฮะ รุ่น V หรือรุ่น E and L เนี่ยไม่มี Self Timer C สามสิบห้า Flashmatic เนี่ยมี Self Timer ด้วย ตรงนี้อีกเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต่างกัน แล้วก็ Shutter Speed Shutter Speed ตัวนี้มี B ให้ใช้ด้วย ตัว Flashmatic เนี่ยเปิด Shutter B ได้ อ่านี่ครับเปิดค้างเลย จะถ่ายดาวถ่ายอะไรก็ตามหรือว่าใช้สายลั่นชัตเตอร์แบบเข็มแทงได้ปกติ หาไม่หาซื้อไม่ยากก็อันนี้ มี B อันนี้ไม่มี B ตัว E N L ตัวประหยัดเนี่ยจำไว้ E E ก็คือ Economy หรือจำ L ก็ได้ก็คือ low cost อะไรพวกนี้ถ้ามี E มี L เนี่ยคือมันเป็นตัวถูกแหละ ถ้าเป็นตัว flashmatic เนี่ยมันจะดู อย่างเงี้ยคือมี self timer ก็จะเป็นตัวที่แพงกว่า ราคามักจะต่างกันอยู่ประมาณพันหนึ่งในตลาดมือสองปัจจุบันเนี้ยสำหรับสองรุ่นนี้ ตัวนี้มี rangefinder ตัวนี้ไม่มี rangefinder แบตเตอรี่ใช้ แอล อาร์ สี่สิบสี่ เหมือนกัน เซลล์วัดแสงอะไรใช้เหมือนกัน แม้แต่โครงสร้าง body อะไรข้างในก็ใช้เหมือนกันเลย แต่ว่าก็มีข้อปลีกย่อยที่เขาทำมาเป็นรุ่นถูก เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเริ่มจะสงครามราคากล้อง สงครามยี่ห้อ สงครามการตลาดเนี่ยเยอะขึ้นมา ก็เลยต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นรุ่นรอง ตัวหนึ่งที่เป็นรุ่น top เพื่อให้ ผู้คนสามารถเอื้อมถึง สามารถเข้าถึงได้ง่ายหน่อย แล้วก็บางคนเขาก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ rangefinder อะไร เพราะโซนโฟกัสที่มันก็โอเคอยู่แล้วนะ ความชัดลึกมันครอบคลุมถึงอยู่แล้ว ชัตเตอร์ทำได้เท่ากันนะฮะหนึ่งส่วนสามสิบถึงหนึ่งส่วนหกร้อยห้าสิบเท่ากัน แต่ว่า ไม่มี speed B แล้วก็เวลาเสียบแฟลชเราก็จะตัดมาให้ที่ speed บังคับเลยก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบห้า auto เลยทั้งสองรุ่นนะครับ ชัตเตอร์ใช้รุ่นเดียวกันใช้ยี่ห้อเดียวกันก็คือใช้ชัตเตอร์ของโคปอล แต่ว่าตัวนี้จะใช้ชัตเตอร์ที่เวอร์ชันที่เหนือกว่านิดนึงก็คือมีชัตเตอร์ B ขึ้นมาด้วย เวลาปรับโซนโฟกัสก็ไม่ได้ลำบากอะไร เรามองเห็นผ่านช่องมองภาพนะฮะ เวลามองเข้าไปในช่องมองภาพเนี่ยมุมมุมขวามุมขวาล่างของช่องมองจะมองเห็นตรงนี้ด้วย อ่าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเดาไม่ต้องกะว่าอยู่โซนไหน มองเข้าไปในช่องมองมองเห็นตรงนี้ด้วยเลย แต่ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องกะไม่ต้องอะไร เพราะว่ามันดูจากภาพทับซ้อนเอาอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เลยจะเหมาะกับ มือใหม่มากกว่า เพราะว่าถ้าบางคนที่ไม่คุ้นกับ rangefinder เนี่ยจะเข้าใจยากอยู่เหมือนกัน ก็เลยเอามาให้ดูกันไว้ว่า ทำไม Konica C35 ที่ ขายในตลาดกล้องมือสองปัจจุบันนี้มันถึงได้ ต่างกันทั้งราคาทั้งหน้าตาอะไรต่ออะไรต่างกันไปหมดเลย มันมีอะไรที่ต่างกันบ้างยังไงตรงไหน อายุต่างกันปีเดียวไม่เยอะถือว่าออกมาในรุ่นเดียวกันแหละเพียงแต่ว่าเขาเป็นเทคนิคการตลาดให้เขาให้คน ซื้อหาได้ง่ายขึ้นนิดนึงเท่านั้นเอง ขอบคุณที่รับชมนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ จากร้าน Fixcamera สวัสดีครับ